สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มากินย่างซี้นนำกันกับสาวผู้ไทยเด้อจ้าเบิ่งหน่อย
คอหมู
คอหมูไม่เห็นเพราะ
อันนี้คอหมูนี่ เนื้อคอหมูเตรียมหมัก
คอหมูจ้ะ
อันนี้เนื้อนี่เนื้อสเต็ก
อันนี้เป็นเนื้อจ้ะ
เนื้อวัว
อันนี้เป็นหมูเป็นข้อหมูจ้ะ
อันนี้เป็นหมูคอหมูตัดเรียบร้อย
วันเป็นวันเสาร์จ้ะพี่น้องก็เลยมีกินกันเล็กๆน้อยๆจ้ะตามภาษาคนฟาร์มเนาะ เฮ็ดงาน เมื่อยมากะ ได้มาพ่อได้ซุ่มแซวกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนอยู่เมืองนอก ตอนนี้กำลังหั่นเนื้อค่ะหั่นซีนหั่นเนื้อมักไว้เอาไว้ย่างตอนแลงจ้ะ กินกันซุ่มแซวเว้าโนโฮโมน อะไรลูกอะไร อะไรล่ะคะจะพูดกับแม่ล่ะลูก พ่อหมักพ่อจะย่างเนื้อลูกอันนี้นะเห็นไหม พ่อหั่นเนื้อไว้นี่จะย่างเนื้อเห็นไหม จะย่างเนื้อ หั่นไว้อยู่ โอ้ยหล่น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  มีเนื้อกับอะไรมีเนื้อมีหมูมีคอหมูย่าง กับ ปีกไก่ทอดวะปีกไก่ตำมะฮุ่งข้าวเหนียวส้มตำจ้าพี่น้องเอ้ยไม่ได้เอฟ
เหนียวส้มตำ ข้าวเหนียวขาดบ่ได้แล้วข้าวเหนียว
ขาดไม่ได้ ข้าวเหนียวนี่เป็นอาหารหลักอาหารประจำชาติอีหลีจ้ะ โอเคจ้ะอันพ่อบ้านเพิ่น หั่นสะก่อนจ้ะแล้วจะไปเบิ่งขั้นตอนการต่ออันขั้นตอนต่อไปเด้อจ้ะว่าเพิ่นมักเพิ่นเสิร์ฟไปเลยแน่เด้อจ้ะเอา อันดับแรกเด้อจ้ะอันหลังจาก เพิ่นหั่นซีนหั่นเพลอเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ละมาแยกออกจากกันจ้ะ
ว้า
คนน้อยก็จะมาช่วยหลังจากเพิ่นหั่นเรียบร้อยเนาะเพิ่นหั่นโฮมกันจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ละมาแยกกันจ้ะแยก ระหว่างซีนกับหมูเนาะ แยกคนละกะละมังจ้ะ อันนี้เป็นกะละมังของหมู หมูเมื่อกี้นี่จ้ะ
นี่เนื้อ
หมูคอหมูบ่พอ
ข้าวหมู
คอหมู อันนี้เป็นเนื้อจ้ะ
นี่เนื้อ โอเค
เพิ่นหั่นก็เป็นแผ่นพ่อ นี่ละบาร์บีคิวเนาะจ้ะ โอ้ยลูกสาวก็ได้ อ้วนอวยอีหลี
เปลี่ยนกัน เนื้อเยอะกว่าใส่กระมังใหญ่กว่า โอ้ มานี่
คนอัวอ๋อจะให้พ่อโอ้พ่อยังไม่กินหรอกพ่อยังไม่กินพ่อยังไม่กิน
มา
ต่อไปเพิ่นก็เป็นวิธีการ อันดับแรกเด้อจ้ะอันหลังจาก เพิ่นหั่นซีนหั่นไปเลยเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ละมาแยกออกจากกันจ้ะ
ว้า
คนน้อยก็จะมาช่วยหลังจากเพิ่นหั่นเรียบร้อยเนาะเพิ่นหั่นโฮมกันจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ละมาแยกกันจ้ะแยก ระหว่างซีนกับหมูเนาะ แยกคนละกะละมังจ้ะ อันนี้เป็นกะละมังของหมู หมูเมื่อกี้นี่จ้ะ
เนื้อ
หมูคอหมูบ่พอ
ข้าวหมู
คอหมู อันนี้เป็นเนื้อจ้ะ
เนื้อ โอเค
เพิ่นหั่นก็เป็นแผ่นพ่อ นี่ละบาร์บีคิวเนาะจ้ะ โอ้ยลูกสาวก็ได้ อ้วนอัวอีหลี
เปลี่ยนกัน เนื้อเยอะกว่าใส่กระมังใหญ่กว่า โอ้ หมูมานี่
คนอัวอ๋อจะให้พ่อโอ้พ่อยังไม่กินหรอกพ่อยังไม่กินพ่อยังไม่กิน
มา
ต่อไปเพิ่นก็เป็นวิธีการมักของเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง
เนื้อใส่กระเทียม
เนื้อมันเสือกระเทียมเพิ่นว่า
จะหอม
มักเท่าละอย่าง มักสำหรับเนื้อเพิ่นเสือกระเทียมเพิ่นว่าเอ้าเครื่องปรุงก็ไม่ได้เพิ่นหลายเนาะเพาะ
เกลือ
เพิ่นเสือเกลือจ้ะอันนี้
เกลือ
<laughs> คนน้อยก็เยอะอันนั้นนำ
อายิโนโมโตะ โอ้โน รสดี ผงปรุงรส ปรุงรส
โอ้ลูกสาวก็มาหา
มา
เธอ
พ่ออยู่ไหน
<laughs> อดอ้วนได้ลูกสาวก็ได้ เสื้อสีขาวอ่ะสัน พี่คิงอยู่ไหนเอ่ย คิงอยู่ไหนลูกเบิดพอดีบ่
อันนี้คือ
ได้เปลี่ยนสถานที่พี่น้องเอ้ย ลูกอ่อนอัวหลายเอาขึ้นมาบนโต๊ะ
ชูรส นี่คือชูรส
วิธีการเพิ่นมักเนื้อกับไป
ชูรสนิดหน่อย
มักหมูเนาะจ้ะ หลังจากเพิ่นเสิร์ฟแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วเพิ่นก็เสิร์ฟ
โอเคน้ำมันหอยนำ
ผงชูรส เครื่องปรุงหลักๆก็ซ้ำนี้แหละจ้ะไม่ได้บ่หลายเนาะ รสน้ำปูน้ำปลา รสดี ไม่ได้เสิร์ฟน้ำปลาเนาะเสิร์ฟ แล้วก็
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวจ้ะ
เกลือ นี่ นี่
น้ำลำไย มักน้ำลำไยจ้ะพี่น้อง
พวกเขาสิไปปิ้งไปย่างต้องใส่เบียร์ครับ มันชะลอยับยั้งสารก่อมะเร็งครับบอก ต้องผสมเบียร์ลงไปก่อน คลุกเคล้า นี่รากผักชีใส่หมดเลยเนาะ ข้าวหมูย่างเนาะ
มีเยอะแยะค่ะไม่เอามาใส่
กรอบๆรากผักชี
สูตรไทยก็สูตรไทย สูตรไทยก็สูตรไทย ใส่รากผักชีพริกไทยก็หอมตัว
<laughs> เป็นหมูปิ้งเลยบะ
ขี้ค้าน
โอเค นี่หมู โอเคมาเนื้อทีนี้เนาะ เนื้อจะมีกระเทียม เครื่องปรุงคือกันครับแต่ เนื้อเขาเพิ่มกระเทียมมา
มักถ้าจะให้ดีมันต้องมักค้างคืนจังเฮาเนื้อเฮาหนัง
เรากินกับน้ำจิ้มไม่เป็นไร
น้ำจิ้มขมนะบอกก็ดีบอก
น้ำจิ้มเเจ่ว
จิ้มเเจ่วเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเอ็ดน้ำจิ้มเเจ่วเด้อจ้ะต่อในขั้นตอนต่อไป โปรดติดตามขั้นตอนต่อไป ยังอีหลายจ้ะพี่น้อง กรรมวิธีเพิ่น จักเพลอแน่ ดังฟืนดังไฟเนาะก็อะไรได้เอ็ดอยู่เอ็ดกินจ้ะพี่น้องนั่นนี่เนี่ยอยู่นี่ก็4 โมง4 โมงละ5 โมงแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย เวลามันไปไวไวจ้ะพี่น้องละเอ็ดเปิดก็นำไม่ทันแดนอยู่ก็ยังไม่ทันจ้ะเวลานี่ไปไวโพดเท่านับมือเฮาก็เท่าเงินคู่มือคู่มือเนาะ โอ้ย
โอเค
ได้แล้วจ้ะบัดนี้ก็คือ เนื้อ
หมักเบียร์
พอแล้ว
หมักเบียร์ โอเค ไก่ไหม เอานะไม่ทำเองนะไก่ เอาล้างให้ไหมไก่
วิธีการ
เฮ็ดน้ำจิ้มบาดนี้ครับ น้ำจิ้มแล้ว ใส่หอมแดง
ผักอีหยังผักแพรวตัว
แพรว ใส่แค่หอมแดงกับผักแพรว
เสื้อลายๆเสื้อลายเส้นลายบ่
ใส่ซอสครับ ใส่ซอสเข้าไป เจียวใส่ซอส ใส่น้ำปลามันจะเค็มเกินไป
เป็นยังคะ กำลังวนวัวอยู่ในครัว
นิดเดียวครับเพราะว่าซอสมันจะนัวครับ
โอ้ยเอาท่องตีเขาไปค้ากับมาว่ามือว่าเอาท่องไปตีเขาโอ้ยของกันยอมเป็นลูกในแฟตนี่
ลูกพ่อ พร้อมลุย ลูกพ่อพร้อมลุย
เซียววีไปวีผมเขาไอ้หมักของขวัญน่ะ
ส่งข้าวเหนียว
จริงจริงเอ็มปัปเป้
เออผม
เอ็มปัปเป้
ปาร์ตี้ again
ฝากไอ้
ปาร์ตี้ again
ฮัลโหล
ฮัลโหล เอา เอา ข้าวเหนียว
เอ็มปัปเป้
ละบางงานละบางงานคนไทยไปตั้งมอดกลับไปชาลี
ระวังระวังอะไรคนไทยไปทั้งหมดนี่เบิ่งเด้อนี่ โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เงืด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 
เงินนะนี่
เงืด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 
ไม่มีอะไรนั่ง
ปาร์ตี้แซ่บๆนัวๆปาดโต
นั่ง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 เฮ
ซุ่มแซวค่ะ
บอกลิกกี้
บ่เอ็ดเวียกเอ็ดงานยังซุ่มแซวกันปาร์ตี้
โอ้มาแซ่บๆเนี่ย
ปาร์ตี้โอ้ยมันมีอันนั้นเหรอพี่ไก่ไม่มีที่คีบเหรอ อ๋อ มันมีอีกตั้งเยอะแยะไม่ใช่เหรอที่คีบทำไมไม่เอามาล่ะพ่อ
โอ้ยมีคนไหนเขาตั้งใจกันเนี่ย
ปาร์ตี้ค่ะย่างหมูย่างเนื้อ อันนี้มาสเตอร์เชฟใหญ่เด้อนี่เด้อกำลังซอยอยู่นี่
โอ้ดี
ลูกทุ่งนี่
โอ้ย
ปาร์ตี้นี่
ผมเอา
สังเกตที่แขนค่ะสังเกตที่แขน สังเกตที่แขนนะคะ
บองบองนี่นี่พออยู่
กินได้บ้อง
ก็ดีได้บองบองก็ดีได้
ยำมีไหม ชะงันชะงันออส ชะงันแมนแตน โอ้ชะงันชะงันนะ ฮัลโหล แซ่บหลายค่ะแซ่บนัวดูจ้ำแจ่วข้าวเหนียวสุดยอดค่ะ
จำแจ่วเลยครับ
ชีวิตคนไทยในเมืองนอก ชีวิตคนไทยเมืองนอกเด้อนี่เด้อ
โอ้โหเยอะเยอะ
โอ้ยไม่มา
สวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับลุงหรือยังสวัสดีครับลุงหรือยังนี่ลุงมาหานี่น่ะ ลุงผอมมากเลยลุงน่ะ
จำไม่ได้เลย
ฮะสวัสดีครับลุงหรือยัง
จำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้เหรอลุงอะไรลุง
ใคร ใคร
เสียงพยาวงตัวนี้อ้าวสวัสดีครับ
ซุมเซลซุมเซลมันชื่นหัวเชล
ใครสบายดีไหม
โอ้ยแซ่บแซ่บค่ะ
โอ้ยนี่มาใหม่
ไม่ได้บ้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่สบาย
Sit down
พี่วงมากินข้าวมา
อีกมุมหนึ่งก็มี
เบียร์วงเบียร์
เอาเลย
มา
ฮะ
เผาฟืนเผาไฟอากาศมันหนาว แต่ไม่หนาวค่ะวันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่
บอกเอาเบียร์ให้
มุมนี้คือทอดไก่
ตอนนี้
อยากได้ยาที่แบบว่า ไม่กินเหล้ากินเบียร์เหมือนพี่วง
อะไรนะ
อยากได้ยาแบบไม่กินเหล้ากินเบียร์เหมือนพี่วงเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
ซุ่มแซวขนาดเลยพี่
เปิดแล้วไปขวดเดียวเองโอ้โหแป๊บเดียวก็หายขวดเดียวไม่เป็นไร
นี่ก็บังคับ
มวน มวนกึบมวนกึบ
คน
คนไทย
ผมเรียบร้อย
คนไทยในต่างแดน ชีวิตคนไทยในต่างแดน
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
ไม่มีอะไรมาก เสาร์อาทิตย์ก็ซุ่มแซวกัน กินข้าวกินปลา พูดคุยเฮฮาปาร์ตี้
โอ้ยผมมา
เอาพี่ไก่ไปใส่ละคนทอดไก่น่ะ คนทอดไก่ไปใส่ละ
อยู่ตัวฟ้าเหรอ
มาที่
โค้งนะระวัง
ผักหม้อผักหม้อ
รอไฟอยู่ครับ
ผักหม้อ
ไอ้เนี่ยไอ้น้ำมัน
คนทอดไก่ไปใส่ละคนทอดไก่น่ะจะจวดเหรอไปเอาคีบเหรอ
ก็ไม่รอละคนทอดไก่
ฮะ
ตายหน้าหัวคน
คนทอดไก่
ชีวิตลูกทุ่งใช่ไหมเนี่ย
ยอดนะ
เอาไป
ขนาดบิน
ร้อนเนี่ยกำลังอร่อยเลย
ลูกทุ่งขนาด
ลงนี่เหรอ
โอ้อากาศบรรยากาศตอนเย็น
งานอะไรกันนี่
กินเฉยๆพี่วงกินเฉย
โอ้ยเซียนเขาถูกหวยเซียนเขาถูกหวยเอ้ยไม่ใช่เซียนเขาถูกบอล
เอา หอยหวยออกมื้อนี้บ่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เออมื้อนี้วันที่1บ่
บ้านนี้เป็นบ้านเซียนบ้านเทพเลยมีแต่คนถูก
วันแรงงาน ไก่ทอด
ทำอะไร
บ้านเนี่ย
ใส่หมูทำอะไร
ใส่หมวกดูสองหา
ฮะ
ดูสองหา
แล้วแฟนไปไหน
ทำงานครับผม
ใส่หมวกให้ดูซองหาไง
ไปทำงานร้านอาหาร
สองหา
ที่ลี
จีโอ้มาวิดีมาวิดี
เสาร์
สักเองด้วย
สักเองครับ
สักเองได้ด้วยเหรอ
โอเคไม่กลัวกลัวมีแดดเยอะ
นานแล้วล่ะ
อันนี้สัก
สมัยเด็กน้อยแล้ว
อะไรอะลูกไก่เอาอะไรมา
เติมมาเรื่อยๆ อันนี้กับอันนี้เนี่ยคือเพื่อนผมสั่งให้แต่ที่
ไม่แล้วค่ะไม่แล้วไม่มีใครปีน
มามามาเรื่อยๆน้อย
เขาบอกไปทำไปทำไปเรื่อย
ไปที่ไหน
ไปเก็บผ้า very nice very nice จ้ะ
ผมคงไปเปิดไฟให้ยายหน่อยไปผมคงหน่อยไป
ก็จะอ้วนๆนิดหน่อยค่ะเสาร์อาทิตย์
เปิดไฟข้างนอกให้ยายหน่อยไปพูดบ่อยครับ
ไม่มีอะไรมาก
ขอบคุณค่ะ
ซุ่มเซล
บองมานานยังนี่มาไหนกี่โมงบอง
มาเนี่ยด่า
แคบๆค่ะ
ๆมาเมื่อกี้
ไปรอพัดนะ
มาไม่มา
โอเคจ้า
อยู่นู่น
แค่นี้ละจ้า
ไปรวดครับอยู่ฝั่ง
นี่เหรอนี่เหรอ
จ็อกกิ้งจ็อกกิ้งครับจ็อกกิ้งครับ จ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง
โอ้วัดฟอร์ดมันนี่
นั่น ผมแทงไปแล้ว
แต่ไทยเอามาแต่ไทยเอามาสี่อันนึงบอก สลีฮะ
อาม่าไก่เอาไม่
มันเพิ่ม
หนาวเลยว่ะ
อันนี้มืดแล้ว
อันนี้สี่อันนี้เมื่อไรบอก
มันแล้วปิ้งสามแล้ว
แม่ตีน้าอ้อให้หนูท
ฮะ
เมื่อไหร่วะ
ำน้าอ้อให้หนูท
เอาอันในนี้คอยเอาไว้เจ้าไปไว้ใส่
เดี๋ยวใช่ไหมเฮีย เล็กย่างเดียว
เอ๊ะเขามาตรงนี้ด้วยเลย
อะไรยัง
ไอ้ เล็กอิตาลี
เข้าไปมี
เล็กอิตาลีอ่ะ
เต็มเติบเลย
ผมพยายามจะตายออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์บอกอย่าง
ไปหาเสื้อมัน
เบียร์ไม่กิน
ไม่เชื่อ
ำนู่นนี่ของพี่พี่จับก่อน
ผมไม่เชื่อเฮียผมไม่เชื่อ
คนเราที่อยากได้ลูก
มีลูก ปล่อยแม่เข้าไปก็มีลูกเลยตึงหมดเลยเอาเลยแม่
ได้เมียสองชาย
อะไรคะ
ข้าวโพด
อืม